สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อยจะมาแชร์วิธีการทำ sourdough Bread ลายหินอ่อนจากดอกอัญชันค่ะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำ2สูตรนะคะ สูตรที่เป็นแป้งสีขาวกับสูตรที่เป็นแป้งสีม่วงจากดอกอัญชันค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดของแป้งสีขาวลงในอ่าง นวดให้เข้ากันจนกระทั่งไม่มีเศษแป้งเหลืออยู่ จากนั้นพักไว้ค่ะ จากนั้นนวดแป้งสีม่วงด้วยวิธีเดียวกัน พักแป้งทั้งสองไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เมื่อพักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้ว ตัดแต่ละสีออกเป็น4ชิ้น จากนั้นวางสลับสีในอ่างผสมใบใหม่ แล้วพักแป้งต่ออีก30นาทีค่ะ จากนั้นเราจะทำการยืดแป้งแล้วพับทั้ง4ด้าน และพักแป้งต่ออีก30นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะแตะมือในน้ำเปล่านิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดมือค่ะ เซตที่ 2 ของการยืดแป้งแล้วพับนะคะ เราจะทำเหมือนกับรอบแรกคือการดึงแป้งขึ้นมาช้าๆ แล้วพับลงไปทั้ง 4 ด้าน จากนั้นพักอีก 30 นาที ขั้นตอนต่อไปคือการม้วนแป้งแล้วพับ เราจะทำทั้งหมด 2 เซต โดยการยกแป้งตรงกลางขึ้นช้าๆ แล้วม้วนปลายทั้ง 2 ด้านเข้าหากัน แล้วพักแป้งต่ออีก 30 นาทีค่ะ เซตที่ 2 ของการม้วนแป้งแล้วพับ เราจะทำแบบเดียวกับรอบแรก แต่ครั้งนี้เราจะพักแป้ง 45 นาทีค่ะ หลังจากพักแป้งครบ 45 นาทีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการ pre-shape หรือการขึ้นรูปแบบหลวมๆ เราจะโรยแป้งบางๆบนโต๊ะแล้วก็บนโดนิดหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้โดติดโต๊ะนะคะ จากนั้นแบ่งโดออกเป็น 2 ก้อน สำหรับการขึ้นรูปในครั้งแรกนะคะ เราจะค่อยๆแผ่แป้งออกด้านข้าง จากนั้นเราจะพับปลายทั้งสองด้านเข้าหากัน แล้วม้วนให้เป็นก้อนกลมแบบหลวมๆ แล้วพักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ
The baker.
ผ่านไปแล้ว 30 นาที ต่อไปนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการขึ้นรูปครั้งสุดท้าย ขั้นตอนนี้สำคัญยังไงก็คือถ้าหากว่าเราขึ้นรูปแน่นเกินไป แป้งโดจะเกิดการฉีกขาด เวลาเราอบออกมาขนมปังก็จะไม่สวย แต่ถ้าหากว่าเราขึ้นรูปหลวมเกินไปนั้น เวลาเราอบออกมาขนมปังก็จะแบนๆ เพราะว่ามีอากาศออกไปตรงรอยต่อ แผ่แป้งทั้ง 4 ด้านออกเล็กน้อย จากนั้นพับมุมเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วพับอีกด้านหนึ่งประกบลงไป ขั้นตอนนี้ก็คือการเย็บรอยต่อให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆม้วนแป้งเข้าหากันม้วนแล้วก็ดึง ม้วนแล้วก็ดึง ม้วนแล้วก็ดึง แล้วก็ม้วนให้เป็นก้อนค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการใช้พักขนมปังสามารถใช้ตะกร้า ชาม หรือกล่องใส่อาหารที่มีอยู่ในบ้านได้ค่ะ สำหรับผ้าไม่ควรเป็นผ้าขนหนูเพราะว่าตัวโดจะติดนะคะ แล้วโรยแป้งข้าวเจ้าลงบนผ้าเล็กน้อย จากนั้นคว่ำก้อนโดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วทำการเย็บรอยต่อให้แน่นเลยนะคะ ดึงทั้งสองด้าน ซ้ายขวาหน้าหลังดึงให้หมดแล้วก็เย็บติดกันค่ะ ถ้าเกิดว่าขนมปังติดมือให้ใช้มือแตะน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เย็บให้แน่นๆเลยจากนั้นโรยแป้งข้าวเจ้านิดหน่อย หุ้มด้วยถุงพลาสติก แล้วเก็บเข้าตู้เย็นอย่างน้อย 12-18 ชั่วโมงค่ะผ่านไปแล้ว 22 ชั่วโมงขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะคะ ได้เวลาอบขนมปังแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะอบขนมปังนะคะ ให้วอร์มเตาอบที่ไฟ 250 องศาบนล่าง พร้อมกับ ดัชโอเว่น หรือว่าหม้อที่เราจะใช้ในการอบ ใช้เวลาในการวอร์มเตาอบประมาณ 30 นาที เมื่ออุณหภูมิได้ที่แล้วให้นำแป้งโดออกมาค่ะวันนี้เราจะใช้โถแก้วทนความร้อนในการอบขนมปังนะคะ หลังจากนั้นวางขนมปังลงไปที่ฝา กรีดหน้าให้มีความลึกประมาณครึ่งนิ้วค่ะ แล้วคว่ำโถลงไป เข้าเตาอบ อบแบบปิดฝานะคะ ไฟ 250 20 นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป 20 นาทีลดไฟลงเหลือ 230 องศา นำฝาครอบออกแล้วอบต่ออีก 20 นาทีหรือจนกว่าขนมปังจะสุกค่ะ สำหรับการอบแบบใช้ Dutch Oven ก็จะเสียเวลานิดนึง เพราะว่าเราต้องวอร์มเตาอบแล้วก็ Dutch Oven อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงนี้ถ้าหากว่าเตาอบไข่ไฟแรงสามารถใช้ฟอยล์ปิดหน้าขนมได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังก้อนที่2ของเรา ในขณะที่ก้อนที่2เพิ่งออกจากเตาอบก้อนแรกถูกตัดแล้วก็เสิร์ฟให้กับเพื่อนๆไปหมดแล้วนะคะ
Do you see the rabbit? I make a rabbit.
ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำซาวโดหรือการทำ starter สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ